สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยินดีที่ได้พบ ยินดีที่ได้เจอกับทุกท่านนะครับ และยินดีที่ได้พูดคุย และแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันเวลาที่คุณกับเขาห่างไกลกันความรู้สึกของเขาเป็นยังไงในตอนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลย พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ และหมอตัวจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณในวันที่คุณกับเขาห่างไกลกัน ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไง เขาอยากสื่อสารอะไรกับไพ่ไปหาคุณในค่ำคืนนี้ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนนะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว หรือคุณไปจับได้ไปโป๊ะแตกว่าเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือสำหรับบางท่านอาจเป็นการที่ไม่เข้าใจในเรื่องมุมมอง ในเรื่องเหตุผลในเรื่องทัศนคติ มีการที่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันด้วยคำพูดคำจา คนที่รักคนที่แคร์การให้อภัยกับคนที่รักกับคนที่แคร์ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่เริ่มต้นใหม่ ในวันที่เราจบในวันที่เราเริ่มต้นการทำลายในทุกสิ่งทุกๆอย่างก็คือความรู้สึกที่ผ่านมามีคนที่ทำให้ใจของเราต้องเจ็บปวดในวันนั้น ตอนนี้เราจะเป็นฝ่ายที่กลับมาโฟกัสในเรื่องความรู้สึกของตัวของเราเองบ้างนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคือพลังงานไพ่ความฝันความหวัง มีพลังงานไพ่การที่คุณมีความฝันและมีความหวังทุกคนมีความฝันที่สิ่งที่เราตั้งใจในวันข้างหน้าของเราเราจะเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองในตอนนี้มีคนที่กำลังฝันถึงคุณคิดถึงคุณในทุกค่ำคืนเขาอยากให้คุณรับรู้ในความรู้สึกของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ในความรู้สึกในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในที่เดิมในแบบเดิมในสิ่งเดิมๆที่เรากลับมาปกป้องในสิทธิในตัวตนของเราเองเราไม่อยากเสียใจอีกกับพฤติกรรมเก่าๆกับพฤติกรรมเดิมๆแต่เราแก้ไขใครไม่ได้ใครคนนั้นต้องแก้ไขความรักคือความเข้าใจความรักคือการดูแลความรักคือการเอาใจใส่และดูแลจิตใจของคนที่รักนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Swords มีคนที่กินไม่ได้มีคนที่นอนไม่หลับข่มตาหลับลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณความรู้สึกตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่พูดไม่ออกร้องไห้ไม่ออกกำลังคิดถึงคุณหนักมากในค่ำคืนนี้มีคนที่ฝากความคิดถึงมาหาคุณอยากให้คุณรับรู้หรือการที่เรากลับมา ในตัวตนของเรา ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจอยู่ที่ตัวของเราเอง ในวันที่เราเลือกที่จะลืมกับจำในวันที่เราเลือกที่จะจำกับลืมความรู้สึกมักเป็นความรู้สึกที่เป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Swords Knight of Swords นี่คือการฝ่าฟันคุณเป็นคนที่เผชิญหน้าทุกปัญหา คุณเป็นคนที่แก้ไขทุกปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเอง ในเรื่องอารมณ์และความรู้สึกการที่ทำอะไรแล้วอย่างมีสติ จะสามารถผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีไปได้ เราอาจเป็นฝ่ายที่กำลังก้าวผ่านห้วงวันเวลา และวันเวลามีทั้งอารมณ์และความรู้สึกหลายห้วงอารมณ์มีทั้งทุกข์มีทั้งสุขมีทั้งสมหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้านเสมอและมีเหตุและมีผล และมีคำตอบอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้ว มีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ และคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่อย่างตลอดเวลา และเป็นพลังงานไพ่คนที่มีความเก่งในเรื่องการ เหมือนเหมือนกับความรู้สึกที่เราอาจเป็นฝ่ายที่กลับมารักตัวเองและการกลับมาเริ่มต้น ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นได้ที่ตัวของเราเอง ในวันที่สิ้นสุดมีคนที่อยากวนย้อน และอยากเริ่มต้นกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้ ความอดทนทุกคนมีขีดจำกัดแห่งความอดทนในวันนั้น เราได้ทำในเต็มที่แล้วเรารักเขาเกินร้อยเต็มร้อยในความรู้สึกของเรา แต่เราจะไม่เสียดายในวันที่เราเดินจาก เพราะเราทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนคนหนึ่งที่ไม่ได้รักไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจเราในวันนั้น ในวันที่เราถอยห่างในวันที่เราเดินจากลาในวันที่ห่างไกลกัน เขาจะเป็นคนที่ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวด ในวันที่รู้ใจว่าความภาครักและสิ่งดีๆ และคุณค่าดีๆ นี้มันช่างดีขนาดไหนที่ได้อยู่ร่วมกัน ที่ได้มีคนที่เข้าใจที่ได้มีคนที่ ทุ่มเทนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทำด้วยหัวใจและทำด้วยความมุ่งมั่นในตัวของคุณเอง The Emperor คือคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ มีเป็นคนที่คิดอย่างเป็นระบบและไต่ตอง คุณคิดวิเคราะห์ไต่ตองในเหตุและในผลในสิ่งที่จะตามมา ในเส้นทางเดินของเราไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายดายความเสมอต้นความเสมอปลาย กว่าจะเริ่มรักกว่าจะเริ่มผูกพันกว่าจะเริ่มดูแลกว่าจะเริ่มไว้ใจความรู้สึกที่เราเชื่อมั่นในตอนนั้น เราจะเป็นคนที่ตัดสินใจในตอนนี้ว่าในวันที่เขากลับมาขอโอกาสกับคุณ และเขากลับมาขออภัยจากคุณคุณยังพร้อมให้อภัยกับเขาหรือเปล่าสำหรับบางท่านมีการที่ให้อภัยแต่ไม่ให้โอกาสสำหรับบางท่านไม่ให้อภัยไม่ให้โอกาสสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่เราให้อภัยและให้โอกาสกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Temperance นะสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพัน การที่ยังตัดกันไม่ขาดมันมีพลังงานไพ่ความผูกพันในจิตวิญญาณหรือเป็นคู่วิบากกรรมคู่แห่งจิตวิญญาณเหมือนคู่ twin flame ที่คุณกับเขาเคยอธิษฐานดวงจิตเป็นพลังงานไพ่การผูกมัดการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันที่เราได้มารักกันที่เราได้มาพบเจอใครต่อใครไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้อง ที่คนที่เรารู้จักทุกคนมีเหตุการณ์ทุกคนมีการกระทำร่วมกันมาที่ได้มาพบเจอกันนะครับ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมคิดถึงสิ่งเก่าๆคิดถึงสิ่งเดิมๆเป็นพลังงานไพ่การที่สิ่งเก่าๆและสิ่งเดิมๆกำลังหวนกลับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเป็นเหตุการณ์ในอดีตหรือเหตุการณ์ที่กำลังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันอยู่ที่อารมณ์และความรู้สึกการวนเวียนในพลังงานไพ่วัฏฏะสงสารนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่อยู่ในกิเลสและความรู้สึกการที่จะตัดกิเลสคือการหลุดออกมาจากผลการกระทำและความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการกลับมาเห็นในดวงจิตการกลับมาตัดในความรู้สึกของเราเองแต่ในความรู้สึกของเรานะยังมีความผูกพันยังมีความผูกมัดยังตัดเขาไม่ขาดนะมีคนที่อยากกลับไปดูแลคุณมีคนที่อยากกลับไปทุ่มเทกับคุณเขาจะเอาใจใส่คุณเขาจะดูแลคุณใจที่ผูกพันมีคนที่เหมือนเหมือนกับการที่คุณกับเขายังคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่ ในวันที่เขาไปแล้วไปแล้วไม่ได้ดีหรือการที่เขาไปแล้วไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้แคร์เขาหรือไปแล้วไม่ได้ให้สถานะแก่เขาไปทุ่มเทเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าตอนนี้เขากำลังได้รับกรรมและ กรรมที่เขากระทำไว้คุณในวันนั้นที่ทำให้คุณเจ็บตอนนี้เขาเจ็บมากกว่าคุณเท่าทวีคูณนะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตน ของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นก่อนนะครับ มีไพ่ของ Knight of Cups นะอัศวินถือถ้วยหรือมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เขากำลังคิดและเขากำลังตื่นรู้ในสิ่งต่างๆที่คุณเคยมอบให้เขาเขาอยากถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งเขาอยากถือความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่อัศวินหรือคนที่ขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยเหลือคุณเป็นกัลยาณมิตรคนที่รักคนที่แคร์คนที่พร้อมที่จะเอาใจใส่คนที่แคร์ความคิดแคร์ความรู้สึกความรักคือการที่เราเข้าใจในความคิดในเหตุในผลและความรู้สึกของคนที่รักของคนที่แคร์คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรามีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์การตื่นรู้คำอธิษฐานคำขอพรหรือครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาในพื้นดวงชะตาของคุณอยู่หรือการที่เรายิ่งอธิษฐานในดวงจิตให้เขาคิดได้ให้เขาตื่นรู้ให้เขากลับมาในตอนนี้หรือการที่เขากำลังคิดว่าเขากำลัง คิดไม่คิดวิตกกังวลว่าจะขอโอกาสกับคุณแบบไหนคุณจะให้อภัยหรือเปล่าในความรู้สึกของคุณยังพร้อมให้อภัยหรือยังมีช่องว่างให้เขาเข้าไปในหัวใจของคุณบ้างไหมนะมีพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands นี่คือพลังงานให้ความห่างไกลการต่างกันโดยระยะทาง คนที่ห่างไป คนที่ห่างไกล อยากเดินหน้า อยาก take action อยากไปพบ อยากไปเจอ อยากไปพูด อยากไปคุยกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เก้าถ้วยเติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็ม ความรู้สึกของเขาขาดถ้วยแห่งสายน้ำก็คืออารมณ์และความรู้สึก ก็คือความรักที่คุณเคยมอบให้เขาในวันนั้น เขากลับมาเห็นในทุกสิ่ง เขากลับมาเห็นในทุกอย่าง ในสิ่งที่คุณเคยทิ้งไว้ให้เขาก็คือหัวใจที่เราเคยผูกพันกันมา ทั้งกี่การที่เราเคยอธิษฐานทุกภพทุกชาติกันมานำพาให้เราได้มาพบเจอนะ การที่เราอธิษฐานในดวงจิตและในดวงใจ ให้พบเจอกับคู่คนที่เป็นกัลยาณมิตร และคู่คนที่เข้ามา support ในเรื่องความรู้สึกในเรื่องการเงินซึ่งกันและกัน คนที่ไม่ใช่หรือคนที่เป็นผลวิบากกรรมก็ต้องจากกันไป มันมีทั้งการความพลัดพรากความเสียใจความทุกข์และความ เจ็บปวดนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสี่ไม้เท้านะสี่ไม้เท้านี่คือพลังงานไพ่ความมั่นคงเขาอยากกลับมาลงหลักเขาอยากกลับมาปักฐานเขาอยากกลับมาเหมือนทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะเขากำลังต้องการความมั่นคงในตอนนี้ของเขาหรือเขากำลังทุ่มเทในหน้าที่ในการงานในความรับผิดชอบของเขา Queen of Cups ราชินีถือถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความเข้าใจของคุณคุณเป็นคนที่เข้าใจในความคิดในความรู้สึกหรือหรือการที่เราเป็นฝ่ายที่รู้ในวันนั้นที่เขาเป็นฝ่ายที่โกหกกับเรา เรารู้ในความรู้สึกของเขาในทุกๆเรื่องนะมีพลังงานไพ่ Four of Cups ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปนะครับมันมีทั้งความผิดหวังบ้างความเศร้าบ้างความสุขบ้างความทุกข์ก็มาแค่ชั่วครั้งความสุขก็มาแค่ชั่วคราวความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่การที่เรากำหนดและปล่อยวางในเส้นทางเดินและหาความสุขในแห่งจิตวิญญาณยิ่งคุณรักตัวเองมากขึ้นยิ่งคุณดูแลตัวเองมากได้เท่าไหร่เขาจะยิ่งเป็นฝ่ายที่เสียดายและเป็นฝ่ายที่เสียใจในวันที่กลับมาแล้วเขาไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือแม้แต่คนที่เคยเข้าใจไม่เหลือแม้แต่คนที่เคยห่วงใยมันเหมือนกับการที่เขาทำให้ทุกๆอย่างพังไปจบไปทำเองผิดเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองและเจ็บปวดและต้องกลับมาแก้ไขเองแต่การแก้ไขคุณจะให้โอกาสหรือคุณจะเปิดโอกาสหรือคุณจะตัดตบจบไปจะเป็นโชคชะตาที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดอยู่เหนือแห่งโชคชะตาด้วยตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician มีพลังงานไพ่แปดเหรียญมีไพ่ของ Victory แห่งความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวเขาอยากมีคุณในทุก story ของเขานะในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณเนี่ย มันอาจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังหาทางที่จะกลับไปพูดคุยอยากกลับไปง้อคุณนะในเส้นทางเดินเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาอยากมีคุณในความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งคุณคือถ้วยแห่งสายน้ำที่เขาจะถือไว้ที่เขาจะไม่ให้ทำให้ร้ายใจของคุณอีกแล้วนะในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาเอาใจใส่คุณมากขึ้นคอยดูแลคุณคอยแคร์ความรู้สึกคอยแคร์ความคิดการที่เราแคร์ความคิดและการที่เราจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูถึง เราว่าจะกระทบจิตใจของคนที่เรารักหรือคนที่เราแคร์หรือเปล่าปัญหาเรื่องเล็กอาจจะเป็นปัญหาเรื่องใหญ่ที่ทำให้เราหย่าร้างหรือจบกันไปแต่ตอนนี้มีคนที่อยากวนมีคนที่รอคอยมีคนที่เฝ้ารอหรือการที่เขากำลังหาสิ่งที่เป็นในตัวตนก็คือการเงินหรือการที่เขากำลังเก็บออมเพื่ออนาคตในตอนที่ได้มาพบคุณได้ได้มาเจอคุณได้มาทำเพื่อคุณคุณคือสายน้ำที่เข้ามาชโลม ชีวิตของเขาให้มีชีวิตชีวามากขึ้นนะตอนนี้มีคนที่อยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันและเล่าเรื่องทั้งความฝันเล่าเรื่องทั้งความหวังให้คุณได้ฟังนะมีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ดวงดาวนับล้านดวงจักรวาลแห่งนี้โลกใบนี้ มีไพ่ของการที่ความรู้สึกที่มองไม่เห็นมีสิ่งที่มองไม่เห็นแต่คำอธิษฐานด้วยแห่งจิตวิญญาณของคุณการอธิษฐานบ่อยๆหรือการที่เราคิดดีพูดดีทำดีจะมีการที่เกิดอะไรที่ดีๆเข้ามาหาเรานะมีพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกราการหย่าร้างความพัดภาคมีพบมีเจอมีจากมีรามีทุกข์มีสุขมีเศร้ามีเสียใจมีพัดภาคมีคนที่แอบ แอบ แอบในความรู้สึกอยู่นะในตอนนี้มันเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังพูดไม่ออกจุกอกในตอนนี้ของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน King of Wands มีไพ่ของ Nine of Pentacles การวางแบบแผนการวางเป้าหมายมีคนที่วางแผนการที่จะกลับไปง้อคุณหรือเขากำลังวางแผนการว่าจะพูดกับคุณในลักษณะไหนในในสิ่งที่เขาเคยพูดกับคุณแต่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าเขาจะกลับมาพูดกับคุณแบบไหนเขาอยากจะกลับมาขอโทษคุณ เขาผิดไปแล้วเขาขอแค่เพียงการให้อภัยจากคุณและทุกอย่างเขาจะทำให้ทุกอย่างเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับคุณกับเขาเขาจะสร้างความทรงจำใหม่เขาอยากให้คุณลืมหรือลืมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านไปได้หรือเปล่าอดีตที่ผ่านไปกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อนาคตก็ยังมาไม่ถึงเขาจะทำวันที่ได้พบในทุกวันเวลาส่งที่เป็นวันข้างหน้าของคุณกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ Six of Cups มีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสดีเขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสเขาจะไขว่คว้าสิ่งดีๆหรือคุณกับเขามีของที่แลกแทนใจกันไว้ก็คือความผูกพันและความห่วงใยความรักคือการห่วงใยและความผูกพันที่มีต่อกันน่ามีคนที่กำลังแอบข้างรักคุณแอบหวงคุณในตอนนี้ความรู้สึกของเขาเป็นของคุณนะครับอขอดูพลังงานไพ่ ในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่เขาอยากขอโทษในทุกเรื่องราวและในทุกผลของการกระทำที่เขาทำผิดไว้กับคุณในเส้นทางเดินในตอนนี้มีคนที่ไม่ได้ดังใจกับตัวของเขาเองเขากำลังคิดและทบทวนและกำลังไต่ตองในความรู้สึกของเขาว่าเขาขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้นะครับนะครับมีพลังงานไพ่ Six of Cups นี่คือพลังงานไพ่ Six of Wands นะเป็นไพ่ของการที่เราได้เดินหน้ากันเราได้มีแบบแผนเราได้มีเป้าหมายเราได้มีเป้าหมายและแบบแผนเดียวกันนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ เขาอยากบอกอะไรผ่านไพ่ไปหาคุณนะครับ ขอใช้พลังงานไพ่ในข้อความของเขาคนนั้น มีพลังงานไพ่เด็กถือเหรียญนะครับ เด็กถือเหรียญคือคนที่อายุน้อยกว่ากัน คนที่อายุแตกต่างกว่ากัน คุณคือเหรียญที่มีค่า คุณคือสิ่งที่สำคัญ คุณคือการที่เขาอยากกลับไปดูแลคุณ เขาอยากทำเพื่อคุณนะ มีพลังงานไพ่เดทนะครับ ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากบอกคุณว่าเขาเสียใจ เขาสำนึกผิด เขาขอโทษ ในวันนั้นที่เขาทำให้คุณเสียใจ ตอนนี้เขาเจ็บปวดมากที่ไม่ได้พบที่ไม่ได้เจอคุณนะ มีพลังงานไพ่ในสองเหรียญ สองเหรียญคือความโลเลใจโลเลความวกวน หรือเขาอาจเป็นฝ่ายที่คิดนะว่าไม่มีหน้าที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดกับคุณไว้เยอะ ทำผิดกับคุณไว้มาก ทำให้คุณเศร้าไว้เยอะ ทำให้คุณเสียใจและเจ็บปวดและผิดหวังในการกระทำของเขา เราไม่อยากเจอพลังงานเดิมๆสิ่งเดิมๆ แต่การกระทำของเขาต้องแก้ไขที่ตัวของเขาเอง เราบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรัก ในวันที่หมดใจ ในวันที่สุดจะรั้ง ในวันที่สุดจะยื้อ เราก็ต้องเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะเดินออกไป เราเดินเดินออกมาด้วยใจที่เข้มแข็งของเรา แต่ตอนนี้มีคนที่กระวนกระวาย มีคนที่ร้อนรนหาคุณนะครับ เป็นไพ่การที่เขาคิดถึงคุณมาก ในวันที่รู้ใจ ในวันที่ห่างไกล มีคนที่เหมือนความที่ไม่มีที่สิ้นสุดอารมณ์แห่งความรู้สึกที่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งกันและกันนะ มีคนที่อยากกลับไปขอโทษและกลับไปขอคืนดีนะ เขากำลังส่งข้อความไปหาคุณ เขาอยากให้คุณเปิดใจ เขาอยากให้คุณเปิดความรู้สึก รับรู้ในความรู้สึก หรือเขากำลังส่งข้อความอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขาด้วย อยากรู้ใจคุณว่ายังพร้อมให้อภัย ยิ่งคุณนิ่งไป ยิ่งคุณเฉยไป ความทุกข์ใจ ความทรมานใจ เขาเจ็บปวดและเขาทรมานใจมากนะ มีพลังงานไพ่ในการติดต่อและการสื่อสาร เขาต้องทำอะไรทั้งอย่าง ความร้อนรน ความร้อนใจ ความกระวนกระวาย ใจของเขา หรือตอนนี้มันเหมือนกับการที่สิ่งดีๆในวันนั้นที่เขาเคยได้จากคุณแต่เขาไม่สนใจ เขากลับมาเห็นในความเป็นจริงแล้วว่าในสิ่งที่คุณให้กับเขา คุณให้ด้วยหัวใจ คุณให้ด้วยความจริงใจ คุณให้ด้วยความซื่อสัตย์นะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of ครับ เขาจะตามตื้อคุณ เขาจะทลายกำแพงที่คุณปิดกั้นเขาลงและขอโทษคุณและขอโอกาสจากคุณ เขาจะทำให้ดีที่สุดนะ มีพลังงานไพ่แปดเหรียญ มีพลังงานไพ่การ move on วันเวลาการเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะ หรือต่างฝ่ายต่างไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีกัน คุณอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขา แต่เขาอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ Eight of Cups มี Wheel of Fortune โชคชะตา วันเวลาสิ่งต่างๆ คุณจะเป็นคนที่กำหนดในทางเดินในเส้นทางเดิน และในเรื่องราวแห่งชีวิตที่คุณจะเขียนบทของตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ในหนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่ๆ โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าในโอกาสที่ให้ไปนะคุณคือสิ่งดีที่เขาพลาดโอกาสในวันนั้นเขาจะไขว่คว้าคุณคือเหรียญที่มีค่าคุณคือความรู้สึกคุณคือหัวใจและคุณคือความรักที่เขาขาดหายไปนะมีคนที่ลังเลหรือการที่ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็ยังรอคอยนะความรู้สึกของเขากำลังรอคอยให้คุณให้อภัยให้คุณให้โอกาส The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน ค่ำคืนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากสื่อสารกับไพ่ไปหาคุณว่า ความรู้สึกของเขาหัวใจของเขาเขาอยาก อยากดูแลคุณอีกครั้งหนึ่งและเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากบอกคุณว่าเขารักคุณมากเขาแคร์คุณมากเขาจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในเส้นทางเดินของคุณกับเขามีความสุขนะมีพลังงานไพ่ใน Devil Devil นี่คือพลังงานไพ่ความคลั่งรักหรือการที่ไม่ยอมจากคุณไปไหนโซ่แห่งพันธนาการแห่งความเป็นตัวตนของคุณหรือเขากำลังมันเหมือนกับการที่คุณอยู่เหนือแห่งความรู้สึกของเขาอะและคุณนะจะเป็นฝ่ายที่อยู่ได้แต่เขาอะเป็นฝ่ายที่เหมือนต้อง ต้องมาหาคุณต้องมาง้อคุณต้องมาขอคืนดีกับคุณนะมันเหมือนตอนนี้เขาจากไปไหนจากคุณไม่ได้หรือกับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาไม่มีใครที่สำคัญที่สุดไม่มีใครที่แคร์เขาเท่ากับคุณแล้วนะ Devil นี่คือพลังงานไพ่การที่หลุดพ้นออกจากผลแห่งการกระทำถ้าการที่เราจะหลุดพ้นออกจากผลของการกระทำคือการที่เราละกิเลสในทุกๆเรื่องนะครับในสิ่งที่เราจะเป็นฝ่ายที่รู้ได้ด้วยตัวของเราเองนะทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่ตามหาและเป็นคนที่ดำเนินตามในเส้นทางเดินของเรานะในเส้นทางเดินของเรา มีทั้งกิเลสที่เข้ามาทั้งความรู้สึกที่เป็นตัวของเราเองนะในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังถามกับความรู้สึกว่าเรายังพร้อมให้อภัยหรือเรายังพร้อมให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในชีวิตของเราหรือเปล่านะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดี กับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ